ในแต่ละวันมีเรื่องวุ่นวายที่เราจำเป็นจะต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรก่อนนะคะ วันนี้เบลมีวิธีง่ายๆสำหรับคนที่กำลังที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองนะคะ ลองเอาสิ่งนี้ไปใช้ดูได้ค่ะ สิ่งนั้นนะคะก็คือการวางแผนการทำงานนั่นเองค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวเอง เพิ่งจะเริ่มกลับมาถามตัวเองว่า ทำไมในแต่ละวันเนี่ยเรามีอย่างหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำแต่ว่ามันทำไม่สำเร็จสักทีหรือว่าทำไม่เสร็จทำไม่ทันสักทีเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อน บางคนเนี่ยอาจจะเลือกทำจากสิ่งที่มันง่ายๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยังจับจุดหรือว่ายังวางแผนอะไรไม่ได้เนี่ยเบลมีวิธีหนึ่งค่ะนั่นก็คือการที่เรานะคะวางแผนต่อวันนั่นเอง การวางแผนในที่นี้นะคะเบลเคยเป็นคนหนึ่งที่ วางแผนยังไงต้องเริ่มยังไงมีสมุดดินสอปากกาแอปพลิเคชันหรืออะไรหรือเปล่าวันนี้เราสามารถเลือกวิธีที่เบลจะมาแนะนำวันนี้ได้เลยนะคะเชื่อได้เลยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นประโยชน์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากทำหลายๆอย่างพร้อมกันในวันเดียวกันแต่เราลืมจัดสรรเวลาหรือลืม ลืมที่จะวางแผนเวลาค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะก็คือการวางแผนเวลาเนี่ยเราอาจจะวางแผนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีมันก็จะย่นระยะเวลาในการทำให้เราเนาะอาจจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นหรือเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำต่อวันเนี่ยมันพอกับเวลาที่เรามีอยู่ในวันนั้นไหมถ้าสิ่งที่เราอยากทำมันเยอะมากๆเราอาจจะต้องจัดทิ้งบางอย่างหรือทำบางอย่าง เพื่อที่เราจะได้ เข้าใจว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากทำหลายๆอย่างแล้วมันทำไม่ทันเนี่ยเราก็จะมีภาวะในเรื่องของแบบไม่สบายใจหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันยังไม่แบบ สำเร็จเลยนะคะเพราะฉะนั้นการวางแผนจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างแรกเลยค่ะที่เบลแนะนำนะเอาวิธีที่แบบง่ายที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าอยากทำอะไรแล้ววันนี้เวลามันไม่พอจริงๆอย่างแรกเลยค่ะก็คือการจด ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการจดอะถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นแบบเบสิกจริงๆเลยนะก็คือหากระดาษ reuse ค่ะอันนี้เป็นกระดาษชีทที่แบบเบลไม่ได้ใช้แล้วแล้วเราอยากรู้ว่าเออในแต่ละวันของเราอะเราต้องการจัดสรรเวลายังไงเบลก็แค่เขียนคร่าวๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะเอากระดาษอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบพกติดกระเป๋าไปด้วยอันนี้ก็คือเป็นกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เขียนไว้คร่าวๆว่าเฮ้ยเวลาเราตื่นอย่างเนี้ยเราตื่นหกโมงครึ่งนะเราวาดรูปเราชอบวาดรูปแล้วก็วาดรูปเราต้องการอาบน้ำแล้วงานอะไรที่เราจำเป็นต้องทำเราก็เขียนมาแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยคือเบลก็เขียนว่าจงศรัทธาในตัวเองเราเก่งนะเราเป็นคนแบบมีความจำดีแล้วเราแบบ รวยมากอ่าเราก็เขียนไว้เพื่อเป็นการตอกย้ำตัวเองว่า เราเนี่ยเป็นคนที่มีความศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งสำคัญเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นแล้วศรัทธาในตัวเองอะค่ะ มันสามารถทำได้ทุกอย่าง เราต้องเชื่อตัวเอง ฟังเสียงตัวเอง เพราะบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่ฟังเสียงคนรอบข้าง มันเลยลืมทำให้เรา หันกลับมามองตัวเอง ว่าเราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขนาดไหน เรื่องการจัดสรรเวลาก็เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจตัวเองในเรื่องของการจัดสรรเวลาอย่างเช่นนะ เอาเรื่องง่ายๆเลย การออกกำลังกาย หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราต้องออกกำลังกาย เริ่มจาก สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายที่มันแบบหนักเกินไปเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราไม่อยากทำวันต่อๆไป เพราะเรารู้สึกว่า มันหนัก มันเหนื่อย มันนาน แต่ถ้าเรากลับกันค่ะ ก็คือเราอาจจะเริ่มต้นจาก ห้า นาทีก่อน เรารู้สึกว่ามันง่าย มันง่ายเราค่อยเพิ่มเวลาค่ะ ห้า นาที สิบ นาที มันก็อาจจะอยู่ในแผนของเราก็ได้ อันนี้คือแบบลองทำดูก่อน เพราะฉะนั้นพอมันง่ายปุ๊บอะ เราค่อยเอาไปใส่สมุดกระดาษ ทีเนี้ยอันนี้เป็นเลเวลแรกที่เราเอาเอากระดาษ reuse แล้วเราแบบลองนั่งเขียนว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ หรือถ้าเราเพิ่ม step ขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะมี plan นะคะ อันนี้จะเป็น planner ก็คือมีการจดไว้ว่าในแต่ละวันเนี่ยของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ เป็นการปรับใช้แบบนี้นะคะ เออ เป็นการปรับใช้ต่างๆนานา แต่ planner อันเนี้ยเบลจะบอกว่าเบลซื้อมานะ แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าใครเนี่ยไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการใช้ เขาเรียกว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เข้าช่วย แอปพลิเคชันเข้าช่วยก็ใช้แบบนี้ก็ง่ายดีนะคะ ลบได้เขียนได้ แล้วเราก็วิธีนี้เป็นวิธีที่เราไปโฟกัสกับเรื่องการวางแผนมากกว่านะ ต่อมาก็คือสิ่งที่เบลใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือเจ้าสิ่งนี้นี่เอง นี่ก็คืออะไร นี่ก็คือ iPad ค่ะ iPad เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยแอปพลิเคชันเยอะมาก สมุดจดโน้ตเยอะมาก การวางแผนการใช้เวลาเยอะมาก แต่เราก็ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะสับสนว่าเราฟังคนนั้นคนนี้คนนู้นแล้วมันเยอะมากๆ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลองด้วยตัวเองละค่ะว่าเราถนัดหรือว่าชอบแบบไหน ของเบลเนี่ย Good Note เมื่อก่อนน่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เบลจะจดไว้เป็นแบบเวลาวันนี้วันนี้ทำอะไร แต่พอจดเวลาแล้วบางครั้งบางจังหวะบางช่วงชีวิตเบลก็รู้สึกว่า ขอเป็นแบบ step แบบวันนี้ต้องทำอะไรบ้างดีกว่า ให้มันสอดคล้องกับวันนั้น เบลก็จะใช้แอปพลิเคชัน Good Note นะคะ อย่างเงี้ย เบลก็จะเขียนไว้เรื่องสำคัญสำคัญว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง บันทึกประจำวันนะคะ อันนี้บันทึกประจำวันแล้วก็มีการเขียนแบบไดอารี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็มีการเขียนไว้ว่าในวันนึงทำอะไรบ้าง ทำแล้วก็กากบาททิ้งนะคะ กาทิ้ง กาทิ้ง กาทิ้งไป อะไรที่ยังไม่ได้ทำเราก็เลื่อนไปวันถัดไปนะคะ ยังไงใครที่กำลังรู้สึกว่า เริ่มมีเวลา เหมือนเรารู้สึกว่าเวลามันหมุนเร็วจังเลย เราทำบางอย่างไม่ค่อยทัน แล้วเราเพิ่งคิด พิจารณาแล้วเข้ามาอยู่กับตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองว่าเราอยากพัฒนาตัวเองแล้วอะ เรารู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองให้มัน ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ แล้วเรารู้สึกสบายใจ มีความสุขที่เราได้ทำสนุกกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ฟังเสียงตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู วิธีถ้าเริ่มต้นนะ หรือว่าครั้งแรกอะ ใครที่อาจจะยังไม่ ถนัดในเรื่องของการใช้อะไรที่มันซับซ้อนมากนัก ก็ใช้เป็นเศษกระดาษ แล้วก็ลองจดเบาๆ ลองจดแบบ แบบว่าเออเวลานี้เวลานี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าใครแบบเริ่มที่จะถนัดและก็อัปเดตมาเป็นสมุดได้ หรือใครที่ง่ายหน่อยมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ใช้เป็นอย่างของเบลก็จะใช้เป็นตัว iPad นะ จดโน้ต เขียนโน้ต แล้วก็แผนตารางการใช้ชีวิต ยังไงลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์สามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเองได้ รวมถึงใครที่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะ ที่อยากพัฒนาตัวเองอ่ะ เบลแนะนำเลยการจัดสรรเวลาในแต่ละวันนะ เป็นเรื่องที่ การจัดสรรเวลาในแต่ละวันนะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนการเล่นเกมอ่ะ อย่างเช่นวันนี้เราเขียน list ไว้สักประมาณห้ารายการ แล้วห้ารายการเนี้ยพอมันทำไปหนึ่งรายการ สองรายการมันเหมือนเป็นการเล่นเกมอ่ะ มันทำให้เราเฮ้ยสองแล้ว สามแล้ว สี่แล้ว ห้าแล้ว แล้วพอมันทำแบบทุกอย่างพร้อมกัน แล้วมันทำได้อ่ะ มันก็จะรู้สึกดีใจแล้วเราก็จะมีกำลังใจอะค่ะ ในเรื่องของการที่แบบวันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราจะได้รู้สึกว่าไม่ไปทำเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือ อย่างบางทีบางคนเนี่ย บางครั้งเบลชอบเล่นเกม เบลจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอเล่นเกมแป๊บนึง แต่ว่าเวลาที่เราวางแผนหรือว่าวางเป้าหมายเอาไว้อะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันยังเล่นไม่ได้จริงๆ เพราะงานที่เราแผนไว้อะ มันใช้เวลานี้เวลานี้เวลานี้ แต่ว่าถ้าเราจะไปเล่นเกมได้อะ คืองานของเราอะมันต้องเสร็จก่อน พอเสร็จแล้วเรามีเวลาตรงนี้เหลือ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเกมต่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่จำเป็นเราจะตัดทิ้งไป แล้วก็จะทำในสิ่งที่จำเป็นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากนำไปพัฒนาตัวเองต่อ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ กับเบล กิการ์เด้นที่จะรวมเรื่องราวนะคะ ความพัฒนาตัวเองอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ มาให้กับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้เพิ่มเติมกัน ยังไงวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ